926 กับ 14 41 926 กับ
ฮะ
41 วิ่ง 6
วิ่ง 6
เป็นคนเป่าแคนกะซ่าง
เพิ่นใบ้เลขบ่ว่าเนี่ย
แต่คนลอยฟัง มันทั้งมีแฮงใจหลาย ปะโอนกุบกุบคันเนีย บอกปะโอนเนี่ยกุบคันเนีย แม่นตนาตอนเต้ คำเมนตอนได้เตอร์ สบัดตนาโตเหมือนอัตนา รัตนา กุบกุบคันเนีย
มุย ปี ไป
ลงโทษ
มุย ปี ไป มุย ปี ไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแมนทัน
นะ
ไผนอฟังอยู่หม่องหั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองได้น้องลายเศร้า ฟังลำแบบไหมไทยบอก ลำแล้วเหงาคึดฮอดแม่พอ สะกิดใจให้คึดพ้อ หลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เซาแต่เช้าฮอดค่ำ
โอ้ เสียงดีว่ะ สวดสวดให้แน่
มาไกลหลายปี ติดต่ออยู่ กทม. บ่ได้ฟังลำ
ว่าแม่นร้องจบแล้ว
คืนนี้มันแค้นไถ่ถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป แม่นผู้ใดเป็นคนเป่าแคนกะซ่าง
เพิ่นใบ้เลขบ่ว่าเนี่ย
แต่คนลอยฟัง มันทั้งมีแฮงใจหลาย คนอยู่แมนชั่นยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ย้านอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ
ฮะ
อ่อนซ้อนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแมนชั่น ให้นอฟังอยู่หม่องหั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ
อ้าว สวดสวด
เอาจบกันจบครับ เขาอยากให้จบแบบ
อยากร้องต่ออยู่ติ
มันมีต่ออีก ยาวกว่านี้เพลงเนี่ย
โอ้ เอาละ เอาละ
มาหันถึงจักแสน
ฮะ เดี๋ยว
เมียน เดี๋ยว ปะโอนกุบกุบคันเนีย บอกปะโอนเนี่ยกุบคันเนีย แม่นตนาตอนเต้ คำเมนตอนได้เตอร์ สบัดตนาโตเหมือนอัตนา รัตนา กุบกุบคันเนีย
มุย ปี ไป
ลงโทษ
มุย ปี ไป
มุย ปี ไป
เอาทำยังไง
โอ้ย
ทำโทษ ทำโทษ
เอาพี่น้อง
โอ้ย เป็นกับเขานะ
ลางคนคอมเมนต์มาว่า เพิ่นนี่กะจังหัวข้อนั่นแหละพี่น้อง เอา เพิ่นก็อาจจะบ่บ้าเด้ อาจจะเกิน เกินเนาะ คนเกินร้อย หัวใจเกินร้อย
นี่นะครับพี่น้อง
นะ
นี่นะครับ งวดต่อไปครับ
เอาบอกดีๆ สิได้เขียนให้พี่น้อง
นี่ครับ
ซ่าซ่า
เห็นมือนะ
ซ่าซ่า สิได้เขียน
นี่เนาะ เห็นมือทุกคนนะ
อีหยังล่ะ
นี่เนาะ เนี่ย
ไม่หยังล่ะ เก้าบ่
อ่ะ
เก้า
มา
นี่หยังเนี่ย สองบ่เนี่ย
เอา
แล้วกันนี่ครับ หกบ่เนี่ย
โอ้ จังใดนะ
เนี่ย
รวมทั้งหมดเมื่อกี้อะไรนะ
926 ครับ
ฮะ
926
926 มั่นใจแฮง
926
จ้า
สองตัวเด้
สองตัว นี่เนาะครับ
สี่
นี่นะครับ
หนึ่ง
41 หรือ 45
อ้าว สี่ นี่นี่
โอ้
เออ 41 41
เอา การะเกด 41
ว่างานถือจากแสนก็ซื้อเลขซื้อทองมาน่ะ
งวด
35 นั่นก็ 352
งวดที่แล้วเพิ่นบอก 512
เออ
แม่นบ่
ได้
512 หรือ 521 นี่ล่ะ ถ้าตัดเล่นเพิ่นก็ถืก แต่ว่าทีมงานทางสุรินทร์เฮาได้ถ่ายคลิปเพิ่นลงอยู่เด้
นี่เด้คนไทย
เออ นี่คนไทย
คนไทยอยู่นี่ไทยคนนี้
มาอยู่ แต่ว่าทางช่องเขาไป
มองมาออย กุ๊กกันเนี่ย มองมาพี่น้อง มันตะนานเต้ มันตะนาบันเดอโต คนไทยเหมือนกันเด้อ ผมคอมเมนต์
มุยปีใบก่อน
มุยปีใบ
บุญปรำมุย
โอ้
เอาบอกอีกที อีกที
อีกที
เอาเทียนึง ตัวไหน ตัวไหน
นี่ครับ
ประกาศด้วย
926 เลขล่าง 41
เอา 926 41
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจำบ่ได้ ถือให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อันนี้ อันนี้
ถืกบ่นี่
เอาก็วิ่ง 6 นะครับ ให้วิ่ง 6
นั่น
วิ่ง 6
ให้วิ่งพร้อม เดี๋ยวเขียนก่อน เขียน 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 เขียน
อีก มีวิ่งอีก
มีวิ่งอีก มีการวิ่ง 6 อีกนะ
เออ ให้วิ่งแล้ว เอางวดว่าหันเพิ่นให้
วิ่ง
เพิ่นให้วิ่งสอง
วิ่งสอง ถืกบน
ถืกทั้งบนทั้งล่างอ่ะ วิ่งอ่ะ อ๋อ พี่น้อง ผู้ใดว่าเลขบ้าๆ ก็บ่แน่เด้อ ถืกใจเพิ่นน่ะ เลขเพิ่นถืกเบิ่งทองเพิ่นพุ่นน่ะ ได้เหรียญแขนมาอีก พี่น้อง แต่ว่าใส่เบิ่งเหรียญแขน
คันถืกงวดนี้สิเปลี่ยนอีกวะ
เปลี่ยนอีกครับ เดี๋ยวมันนี่สิเปลี่ยนอีกแล้ว
ฮะ
มันนี่สิไปซื้อแล้ว
ไปซื้อทองอีกวะ
จ้ะ ซื้อทองอีก
โอ้ เอาถือให้เพิ่นเบิ่งมานี่
เอาครับ ครับ
แม่นบ่ ถืกบ่ อันที่บอกมาน่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ถูกต้องเลยดิ
นี่ครับ ไอ้ไม้ท่อนมันถูกต้องอยู่ครับ เสียงอยู่ใส่เสียง
โอ้
เสียงอยู่ใส่เสียง
ครับพี่อาจารย์
ถอย ถอย ถอยไป อย่ามาใกล้ มันนั่น เข้ามาใกล้กล้อง มันสิเต็มโพด เพิ่นสิบ่เห็นตัวเลขครบ
อ๋อ
เออ โอเค อ่ะ
นิ่งๆ
ถือไว้ ยิ้มหน่อย ยิ้มให้ FC หน่อยสิ โอ้
ถ้ารอบนี้ผิดจะโดนลงโทษนะ พลทหารการะเกดรับทราบไหม
รับทราบครับ
ปฏิบัติก่อน
ครับผม
เอา
ไปชายแดนเขมรมา
ไปชายแดนเขมรมา
เว้าเขมรมาตั้งแต่ต้นคลิปเลย โอ้ พี่น้อง
เอาลงโทษ ลงโทษ
ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะ
ลงโทษจะข้าวก่อน มวยปีใบก่อน
ถ้าไม่ถูก
มวย ปี บาย บังมูล เบม
<laughs>
เอาครับ พอแล้วครับ
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว
เดี๋ยว เอาจักเพลงก่อน ก่อนสิไป
ไปแล้วครับ พอแล้วครับ พอแล้ว
หลังคาแดงจักหน่อยเนี่ย โอ้ บ่อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่แล้วบ่อยู่แล้ว
เปิดอาลาดแล้ว
บ่อยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยังอีก
เดี๋ยว
ขอโทษนะ
เขาสิไปตลาด เขาสิไปตลาด
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไป คราวเดียว ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับหัวหน้า
ถ้าไม่ถูกทำไงงวดนี้
ถ้าบ่ถืก
กระโดดหันคอคือเก่าแหละครับ
กระโดดหันคอคือเก่า
กระโดดหันคอ
ครับ
มันสิบ่เจ็บเลย
ตะกี้เป็นสายสืบด้วยเนี่ย
สายสืบเด้
สายสืบการะเกดมันกับคาราโต้
สันติบาลเด้เนี่ย สันติบาล
สันติบาล
สันติบาลเด้เนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย การะเกด
เอ้า
จะเพลงซะ
ยังไง เอาละกัน
วันยาหัด โอ้ ทหาร
ถ้าเตรียม ถ้าเตรียมอาวุธ
เฮ้ย
เตรียมอาวุธ เฉียงอาวุธ
เออ เออ เออ
ครับ
พี่น้อง
ที่ไหน
มันมาแล้วพุตเตอร์ แล้วก็เดินได้
เอา
ตัวไหน ตัวไหน
บัตเตอร์
สามตัว สามตัว
926 กับ 14 41
ฮะ
926 กับ 41 วิ่ง 6
วิ่ง 6
โอ้ ไปแล้วพี่น้อง
นะครับ
โอ้ย จักมาจากไหน อ่ะ พ้อเพิ่นพอดีพี่น้อง กำลังนำหาเพิ่นอยู่ งวดที่แล้วอย่าลืมนะครับเด้อ เพิ่นให้ 1 512 เพิ่นให้ 512 แล้วก็ตัววิ่งเพิ่นให้ 2 งวดที่แล้ว อ่ะ งวดนี้เอาไปวิเคราะห์พิจารณา เลขบ้าๆ การะเกดมาบอก เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
โอ้ งามเลยนี่เนาะ
งามดิ แกงามอยู่นี่ เออ
สวยๆ
งาม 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 งาม
926
มา ให้เบิ่งนำแหน่ อีกสักรอบนะ
926
นี่ นี่พี่น้อง
เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเลยแตกสามตัวมานี่
เต็ม ฮะ เออ
แตกสามตัวมาสิพาเพิ่นไปรักษาให้เพิ่นหายก่อน
926 มื้อหนึ่งคืนหนึ่งแน่นอน แค่ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ตื่น
แกบ่ค่อยนอน
บ่ค่อยนอน
แกสิไปแบบอยู่บางใดอยู่ได้บ่โดนหรอก หนไปหนมาแล้วก็ไปจังซี่ล่ะ
แคป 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 การะเกดวันนา
ครับ แต่ก็บ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผเนาะ
เลขที่ว่าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ